ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนหน้านั้นเจอภาวะน้ำท่วมแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะคะเนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำเมยลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้เราเห็นภาพว่าชาวบ้านเริ่มเข้าไปสำรวจความเสียหายในบ้านเรือนของตัวเองค่ะ ชาวบ้านในบริเวณบ้านท่าอาจเริ่มกลับมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็สำรวจความเสียหายนะคะหลังจากที่ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องชาวบ้านบอกว่าสถานการณ์น้ำในปีนี้ถือว่าใกล้เคียงกับสถานการณ์น้ำในปี 2556 ค่ะถึงแม้ว่าความรุนแรงจะไม่เท่าแต่ว่าปีนี้ถือว่ามาเร็วนะคะแล้วก็มีการลดระดับลงอย่างต่อเนื่องแต่ยังไงยังคงต้องประเมินสถานการณ์ภาพรวมดูอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ที่ตลาดสดริมน้ำเมยน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วงคืนที่ผ่านมาเช้านี้ก็เลยเห็นภาพพ่อค้าแม่ค้าบางส่วนกลับเข้าไปทำความสะอาดไปสำรวจความเสียหายแต่ชาวบ้านยังคงต้องประเมินสถานการณ์กันแบบรายวันเนื่องจากกรมอุตุนิยมวิทยาทางภาคเหนือแจ้งว่าช่วงวันที่ 29-30 กรกฎาคมนี้จะมีฝนตกชุกอีกระลอกหนึ่งค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำที่เขื่อนเจ้าพระยาตำบลบางหลวงอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทพบปริมาณน้ำเหนือมีแนวโน้มลดลง 25 เซนติเมตรในรอบ 24 ชั่วโมงทำให้เขื่อนเจ้าพระยาต้องลดการระบายน้ำจากเดิม 749 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลดลงไปที่ 681 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพื่อประวิงเวลาให้น้ำมวลแรกที่ปล่อยลงไปเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ไหลลงทะเลแล้วก็เพิ่มการกักเก็บน้ำไว้เหนือเขื่อนเพื่อจัดสรรเพื่อพี่น้องเกษตรกรนะคะ ส่วนที่อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยกันบ้างค่ะชาวประมงได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักหลังจากเกิดเหตุมวลน้ำในแม่น้ำโขงปริมาณมหาศาลจากสปป.ลาว ขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลมาพร้อมกับเศษซากขอนไม้รวมทั้งขยะพลาสติกจำนวนมากลอยมาติดแพของชาวบ้านที่อยู่ตามท่าเรือต่างๆนะคะไม่สามารถที่จะออกเรือไปหาปลาได้แรงกระแทกจากท่อนไม้ขนาดใหญ่ทำให้แพเรือแล้วก็เครื่องมือหาปลาได้รับความเสียหายชาวบ้านต้องเร่งเอาไม้งัดเศษขยะแล้วก็ขอนไม้ให้ไหลออกแล้วก็ไหลไปตามน้ำพร้อมกับร้องขอความช่วยเหลือจากทางราชการค่ะเพราะว่าขยะและขอนไม้หนาแน่นเกินกำลังที่จะสามารถจัดการได้ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
ทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าทั่วไทยยังเจอฝนกับมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง 80% ของพื้นที่และอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ส่วนภาคใต้มีฝนค่ะ 60% ของพื้นที่ค่ะ